สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tora Tarot วิ่งเอาพลังงานบวกมาให้กับทุกคนอีกแล้วนะคะสำหรับ วันนี้เป็นคลิปที่เป็น random อีกประเภทหนึ่ง ซึ่งไข่เชื่อว่ามีกลุ่มคนเหล่านี้ที่รออยู่คือคนโสด บางคนเนี่ยไข่จะเห็นแวบๆว่าบางคนถามว่าอย่างบางคลิปอะจะมีคนเม้นหรือถามว่า คนโสดดูได้ไหมคะ หรืออะไรก็ตามแต่จริงๆดูได้หมดนะคะ แต่ว่าพลังงานเนี้ยเป็นคลิปที่ไข่เอาพลังงานส่องของ Message Love Message ที่ส่องพลังงาน Future Love คนที่แบบว่าพลังงานนี้สำหรับเน้นๆเลยคือคนที่แบบโสดที่คุณรอคอยความรัก เอาง่ายๆเลยว่า หนึ่งคนโสดสนิทเลย คนโสดที่ไม่มีใครเลยนะตอนนี้นะคะ ดูคลิปนี้ได้แน่นอน แล้วก็พลังงานตรงนี้คือพลังงานของบางคนที่เขาเรียกว่าโสดในที่นี้บางท่านคืออาจจะเป็นพลังงานที่แบบว่า คุณยังไม่ได้แบบมี สถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่คุณจะพูดในฝั่งของคุณไม่สามารถที่จะพูดได้เต็มปากในตอนนี้ว่าคุณน่ะ มีแฟนหรือมีคนรัก หรือสถานะคือ relationship จริงๆ ยังไม่สามารถที่จะให้นิยามได้แบบนั้น 100% เพราะฉะนั้นอ่ะคุณดูคลิปนี้ได้นะคะนี่นะคะ พลังงานนี้ก็ตามชื่ออย่างที่เกริ่นไปเลย ก็คือว่า เอาง่ายๆเลยว่าถ้าใครที่แบบโสดหรือว่ามีสถานะประมาณที่ไข่บอกไปหรือว่าอะไรก็ตาม สามารถมาดูคลิปนี้ได้รวมถึงบางคนตรงเนี้ยคุณอยากจะมารับพลังงานบวก ไม่ว่าจะแบบ แบบไม่ได้โสดอะไรหรอกก็คือมารับพลังงานบวกได้นะ เพราะจริงๆแล้วไพ่วันนี้มีพลังงานบวกมากๆด้วย นะคะ มีพลังงานบวกมากๆด้วยเป็นอีกคลิปหนึ่งที่มีพลังงานบวกมากๆเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นไพ่ที่ขึ้นมาในลักษณะที่ว่านางฟ้าขึ้นมาสวยแล้วก็ไพ่ข้อความ ไพ่ oracle และแถมไพ่ที่เป็นทาโร่มีไพ่ที่ขึ้นมาใน meaning ที่แบบ คือขอย้ำเลยว่าตรงเนี้ย คนโสดเนี่ยที่จับกับ energy นี้แล้ว energy เนี้ยเป็นของคุณน่ะ มีบางท่านตรงนี้มีรักมาทักทายได้ในอนาคตนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้างในเซตนี้ไข่ก็จะใช้ไพ่5เซต นะคะใช้ไพ่5เซตตามที่ใช้ในไพ่ random ที่ลงไล่ๆมาในช่วงเมื่อวานวันก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าทุกคลิปเป็นพลังงาน random เพราะฉะนั้นเปิดใจให้กว้าง เปิดใจรับพลังงานบวก แล้วก็ มาดูเพื่อเป็นความบันเทิงหรือมาดูเพื่อเป็น guideline นะคะ ทีนี้ถ้าใครที่อยากจะดูเป็นของตัวเอง แนะนำให้จองคิวดูส่วนตัว เพราะมันจะเป็นพลังงานของคุณ ถามคำถามได้ มีไพ่นางฟ้าให้ มีไพ่รวมให้ มีไพ่ถามคำถามให้ แล้วก็ถ้าใครที่สนใจโปรเสริมส่องพลังงานความรู้สึกที่เป็นพลังงานไพ่เซตแบบนี้ เป็นไพ่เซตพิเศษมากๆ เป็นไพ่เซตพิเศษนะคะ เป็นไพ่หายาก ก็ถ้าสนใจตรงนี้ก็แจ้งได้เช่นเดียวกันนะ โอเค มาดูกันว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้างในวันนี้ พลังงานไพ่นางฟ้า3ใบในวันนี้ของคลิปนี้นะคะ มี Let your friends help you ask for and accept support from others แล้วก็มีไพ่ใบนี้ กรี๊ดเลยพลังงาน soulmate นะคะ Yes, this is your soulmate มีพลังงาน soulmate ขึ้นด้วยในคลิปคนโสด คิดว่ายังไง และใบสุดท้ายพลังงานมี romantic feelings ค่ะ เป็น your feelings are real and worth exploring ก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่าพลังงานนี้บอกเลยนะว่าเมื่อไพ่ลักษณะนี้ขึ้นมาและมีไพ่ soulmate ขึ้นมาด้วย ใครบอกเลยว่าพลังงานคลิปคนโสดตรงนี้ มีบางท่านในอนาคตจะมีพลังงานของ soulmate ที่เขาเรียกว่าเป็น soulmate ที่คุณและเขามีความรู้สึกที่แบบเหมือนคล้ายๆกับความรู้สึกที่เหมือนคุ้มค่ากับการที่ได้มาเจอกัน ได้รู้จักได้รักกัน แล้วก็เป็นความรู้สึกที่ real real คือมันรู้สึกจริง มันรู้สึกสัมผัสได้ หรือยิ่งมีพลังงานของความเป็น soulmate เนี่ย ทุกอย่างมันจะดู real มันจะดู intense มันจะดูเข้มข้นมากๆ พลังงานตรงนี้บางคน พลังงานตรงเนี้ยบางคนเนี่ยอาจจะมีพลังงานคล้ายๆกับว่าในเรื่องของความรัก หรือในเรื่องของคนที่ว่าเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณในอนาคตเนี่ย บางคนอาจจะเป็นพลังงานของการที่ว่าอาจจะเป็นพลังงานของคนที่อยู่ใน social life ของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือเพื่อนหรืออะไรก็ตามแต่ที่มีการ support แล้วแบบว่ามีพลังงานของ friends หรืออะไรก็ตามแต่โซเชียลหรือ friend หรืออะไรก็ตามที่แบบว่ามีผลเขาเรียกว่ามีลักษณะของคนที่เกี่ยวข้องที่สามารถทำให้เหมือนคล้ายๆกับว่าเข้ามารู้จักมาเกี่ยวข้องมาเกี่ยวดองกันได้อะไรตรงนี้ได้สำหรับบางคนที่เป็นคนโสดที่มีความรักที่จะรอรักเข้ามา ทีนี้ตรงนี้มีไพ่ Free Yourself ด้วย พลังงานตรงนี้มันคือช่วงเวลาที่คุณจะได้ control อะไรบางอย่างในชีวิต พลังงานตรงนี้ใครบอกเลยว่าถ้าใครที่โสดอยู่นะคุณใช้เวลาช่วงนี้ตักตวงในการที่คุณใช้ชีวิตของตัวเองให้คุ้มเลย อยากทำอะไรก็ทำ อยากไปไหนก็ไป อยากได้กินอะไรก็กิน อยากจะตัดสินใจอะไรก็ได้ที่หมายถึงกับว่ามีอิสระในการที่เรา control ชีวิตได้ในณตอนนี้ แต่พอมันถึงจุดหนึ่งที่คนที่มีความสัมพันธ์แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่แบบในอนาคตเมื่อใครที่มีลักษณะของคู่ที่แบบมันจริงจังมากขึ้น มันเป็นลักษณะของคนที่แบบเป็นคนสองคนแล้วที่ใช้ชีวิตร่วมกันจริงจัง หรือว่ามี commitment มันจะกลายเป็นอีก step หนึ่งที่เหมือนคล้ายๆกับว่าหลายๆอย่างเนี่ยเราไม่ได้คิดคนเดียวเราไม่ได้ทำคนเดียวแล้ว มันจะต้องเป็นการที่ฟังร่วมกันคิดร่วมกัน หรือว่าวางแผนด้วยกันระหว่างเรากับคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ณตอนนี้คนที่โสดใช้เวลาเหล่านี้ตักตวงตรงนี้ให้ดีก่อน ทีนี้พลังงานตรงนี้ค่ะในวันนี้ไพ่รวมในวันนี้นะคะ ไพ่ใหญ่ของวันนี้จะมีขึ้นมา3ใบ แล้วก็ไพ่ประกอบอื่นๆ ถือว่าเป็นไพ่ที่ไพ่ประกอบอื่นๆ ตรงนี้มีไพ่ที่แบบสวยมาก เป็นพลังงานเดียวกับ soulmate ด้วย แล้วไข่ขอบอกก่อนว่าเป็นไพ่ใหญ่อะไรบ้าง ไพ่ใหญ่ในวันนี้มี The Empress พลังงานสวยมาก ไพ่ใหญ่ในวันนี้มี Justice บางคนตรงนี้คุณอาจจะเป็นราศีตุลลัคนาตุลหรือเดือนตุลาคม หรืออาจจะเกี่ยวข้อง คนที่คุณเกี่ยวข้อง คนที่เข้ามาเป็นลักษณะของ Future Love หรือคนรักความรักของคุณอาจจะเป็นตุลได้นะคะสำหรับบางคนแล้วก็ตรงเนี้ยบางคนนะคะมีพลังงานที่เป็น Hanged Man ด้วยไพ่ใหญ่ ใครจะบอกงี้ว่าพลังงานตรงนี้ความรักของคนโสดตรงนี้บางคนเนี่ยในอนาคตจะมีเกณฑ์พลังงานที่เป็นพลังงานที่เหมือนกับว่ามีใครเข้ามาทำให้คุณรู้สึกมีความอุดมสมบูรณ์ หรือความรักที่ชัดเจนมากขึ้น หรือมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณจะได้รับการ treat ที่โอเค กับคนเหล่านี้ที่เป็นพลังงานของ soulmate ที่จะเข้ามา ถึงแม้ว่าบางคนจะมีสถานการณ์ของการรอคอย เพราะว่า Hanged Man เป็นสถานการณ์ของคนโสดที่บางคนมีสถานการณ์ของความรักที่เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงทรงๆ อยู่ในช่วงนิ่งๆ หรือเป็นการรอคอยใครค่ะ เพราะว่าอะไร มันมีพลังงานแบบนี้ด้วย นอกจากจะเป็นไพ่ Hanged Man มันยังมีไพ่ลักษณะนี้ด้วยสี่ดาบ เป็นสถานการณ์ของความนิ่งได้สำหรับบางคน บางคนอาจจะมีความรักที่ฉันโสดอยู่นะคะ หมอไข่ก็ยังไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาอะไรแบบนั้น หรือบางทีบางคนที่แบบมีใครที่แบบคุย คือไม่ถึงกับมีแฟน แล้วก็ไม่ถึงกับโสดไปเลย แต่ว่าก็แบบก็ไปเรื่อยๆ บางคนก็จะเป็นพลังงานแบบนี้อยู่ที่มันแบบเรื่อยๆ แต่พลังงานตรงนี้มันจะมีใครบางคนตรงนี้ที่เขาเรียกว่า คุณจะมีความรักที่เขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับพลังงานความที่คนสองคนที่พอดีและเท่าเทียม แล้วก็มีการที่ว่ามันจะมีคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เอาง่ายๆ ถ้าเป็นผู้หญิง ถ้ามีใครเข้ามาเนี่ย มันจะทำให้คุณเหมือนคล้ายๆรู้สึกว่า เราเป็นคนที่ดูมีค่าหรือว่ามีพลังงานของความถือไพ่เหนือกว่าค่ะจะพูดยังไงดีหมายคล้ายๆกับเป็น feel ที่ มันเป็นผู้หญิง มันเป็นไพ่ลักษณะของการที่ว่าคนตรงนี้จะถูกใครบางคนเข้ามา treat หรือทำให้มีความรู้สึกของความรักที่แบบมันรู้สึก real มากขึ้น มันรู้สึกดี หรือรู้สึกว่าแบบทำให้อุดมสมบูรณ์ abundance รู้สึกดีมากๆ หรือว่าการที่มีใครเข้ามาแบบที่ว่าเขารักคุณ หรือว่ามาทนุถนอมอะไรแบบนี้สำหรับบางคนตรงนี้บอกเลยนะ แล้วก็ justice เป็นอะไรที่ว่าชัดเจน มีอะไรที่แบบมันแบบตรงไปตรงมา หรือว่ามีอะไรที่มันแบบจับต้องได้มากยิ่งขึ้น และสิ่งที่สำคัญตรงนี้มีไพ่ที่เป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าไพ่ลักษณะแบบนี้ด้วย ก็คือมีไพ่ตัวแทนของคนธาตุไฟกับธาตุดินได้ด้วย บางคนตรงนี้คุณอาจจะเป็นธาตุไฟหรือธาตุดิน หรืออีกนัยหนึ่งอาจจะเป็นพลังงานของคนที่เป็น future love หรือเป็น love ของคุณที่เป็น soulmate เข้ามาเป็นธาตุดินหรือธาตุไฟก็ได้ หรือบางคนอาจจะมีความที่แบบว่าคนบางคนเนี่ยมีความที่ มีวุฒิภาวะที่ดีหรือมีความมั่นคงอะไรบางอย่างในชีวิต หรือว่าในเรื่องของสภาพความรู้สึกจิตใจ แล้วบางคนตรงนี้นะคะ พลังงานที่เป็นพลังงานแบบนี้ ที่เป็นคิงถือไม้เท้าบางคนเนี่ยอาจจะมีใครที่เป็นลักษณะที่ว่าบุคลิกดี บางคนอาจจะถึงขั้นที่แบบว่าดูดี ดูดีในที่นี้หมายถึงว่าแบบ ถ้าเป็นผู้ชายก็คือดูหล่อ หล่อที่นี้คือโดยรวมเลยนะ โดยรวมบุคลิก ผิวพรรณหน้าตาผมผ้าอะไรก็ตามแต่ค่ะ คืออาจจะมีพลังงานแบบนี้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องได้ที่แบบดูดี แล้วก็บางคนอาจจะเป็นโปรไฟล์ที่ดีด้วย เพราะว่าคิงถือไม้เท้าเนี่ยจริงๆแล้วเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะโปรไฟล์ดีตรงที่ว่า มีเสน่ห์ดูดี แล้วก็โปรไฟล์ในเรื่องของ background บางอย่างที่เกี่ยวกับการเก่งงาน การเก่งใช้ชีวิตอะไรก็ตามแต่ตรงนี้นะคะ จะเป็นพลังงานลักษณะที่คนลักษณะแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องได้ หรือบางคนตรงนี้อาจจะเป็นตัวพวกคุณที่เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ แล้วก็บางคนตรงนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดิน หรือคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องคุณอาจจะเป็นธาตุดินกันย์พฤษภมังกรก็ได้ ทีนี้ตรงนี้ค่ะ มันมีพลังงานที่เป็นไพ่ที่ดีในลักษณะที่ว่าเขาเรียกว่าตรงเนี้ย มันมีไพ่ของ9ถ้วย และมันมีไพ่ของ10ถ้วย และก็10เหรียญ คุณดูนะ ไพ่ของความสุขหรือ fulfillment ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย ไพ่คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่สวยมากนะคะ ใครจะบอกเลยว่าคนโสดตรงนี้มารับพลังงานบวกตรงนี้ไปเยอะๆนะคะ มารับพลังงานบวกตรงคลิปนี้เยอะๆนะ ถึงแม้ว่าบางคนจะมีสถานการณ์ของความรักที่คุณนิ่ง คุณโสด คุณรอคอยใครอยู่ หรือว่ารอคอยใครเข้ามาหรืออะไรก็ตาม รอคอยความชัดเจนหรืออะไรก็ตามค่ะ พลังงานตรงนี้มันมีพลังงานของการเติมเต็มความสุข ความสุขในความรัก และพลังงานตรงนี้เป็นพลังงานความสุขและลักษณะแฝงของเขาเรียกว่า บางคนอาจจะพัฒนาได้ไปเป็นอีก step หนึ่ง ความสัมพันธ์ในอนาคตที่พัฒนาได้ไปไกลมากกว่านี้ที่แบบว่าคนในอนาคตตรงนี้ที่เข้ามาแล้วแบบไปต่อกันได้ เพราะว่าไพ่พลังงานตรงนี้มีพลังงานของ10เหรียญกับ10ถ้วย9ถ้วยเป็นพลังงานของความที่แบบ10เหรียญ10ถ้วยเป็นพลังงานของจริงๆแล้วมันมี meaning นัยยะของไพ่ครอบครัวไพ่แต่งงานไพ่ความสุขแฝงในไพ่สวยมากเป็นอีก energy หนึ่งที่ไพ่สวยมากใครจะบอกว่าใครชอบไพ่10ถ้วยกับ10เหรียญมากๆนะ มันเป็นไพ่ meaning ของไพ่ครอบครัวเลยอะ สังเกตดูทั้งสองใบมันเป็นภาพครอบครัวเลยไม่ว่าจะเป็น10เหรียญหรือ10ถ้วยก็ตามแต่มันเป็นในแง่ที่ต่างกันนิดเดียวค่ะคือถ้วยอ่ะมันเป็น ไพ่ที่สะท้อนในเรื่องของความรู้สึก feeling เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นไพ่ถ้วยและเต็ม10ถ้วยมันคือพลังงานความรู้สึกความรักความละมุนความอบอุ่น เต็มมากแล้วเมื่อเป็นไพ่เหรียญด้วยอีกอ่ะ เหรียญแล้วมาด้วย10เหรียญเต็มมันหมายถึงความมั่นคงทางความรู้สึกหรืออีกในหนึ่งบางคนอาจจะมีใครที่เข้ามาเป็นลักษณะที่ว่า เฮ้ยโปรไฟล์เขาก็ไม่ได้ธรรมดานะ หรือเอาง่ายๆว่าเข้ามาแล้วมาทำให้สนับสนุนกันตรงที่ว่าบางคนตรงนี้คนโสดอาจจะมีพลังงานของคนที่เข้ามาที่เป็นลักษณะที่คุณและเขามีความที่สามารถหนุนกันในเรื่องของการหนุนในการสร้างครอบครัว หนุนในการสร้างเสริมความสุขของกันและกัน หนุนในการสร้างเสริมความมั่นคงในชีวิตให้กันและกัน บางคนอาจจะเป็นหนุนที่เป็นดวงสมพงษ์กันเพื่อทำให้ความสัมพันธ์ทั้งแน่นแฟ้นมั่นคง การเงินมั่นคงสถานภาพทางครอบครัวมั่นคง ความสมบูรณ์ในเรื่องของความรู้สึกอะไรก็ตามแต่ เพราะมันเป็นไพ่เต็ม10ทั้งเหรียญและถ้วย เพราะฉะนั้นมันเป็นไพ่ที่ดีมากไข่ชอบไพ่2ใบนี้มากนะ และที่สำคัญนอกจากที่คุณจะได้2ใบนี้แล้ว นอกจากที่คุณจะได้ไพ่2ใบนี้แล้ว แล้วก็เป็นไพ่ที่มีอื่นๆประกอบที่บอกมาที่เป็นไพ่หลายๆใบที่โอเคมาก คุณยังมีไพ่ใบนี้ด้วยค่ะ กรี๊ด ใครจะบอกเลยว่าใครที่โสดแล้วมาดูคลิปนี้ คุณต้องกรี๊ดดังๆให้กับพลังงานตรงนี้ กรี๊ดให้กับใครก็ได้ กรี๊ดให้กับตัวเองก็ได้ เปิดดูแล้วก็กรี๊ดแบบ คือเอาง่ายๆเลยเวลาตอนที่ไข่ดูหมอดูแบบคลิปทั่วๆไปหมอส่วนมากไข่จะดูหมอดูฝรั่งนะคะ ไข่จะติดตามหมอดูอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ฝรั่งหรือหมอดูที่แบบ ที่เขาพูดภาษาอังกฤษที่แบบว่าส่วนมากก็คือจะเป็นหมอดูที่แบบว่าอยู่ในอเมริกา ส่วนมากจะเป็นแบบนั้น ทีนี้ตรงนี้คือจะบอกเลยว่าอะไรก็ตามแต่ที่เป็นพลังงานบวก แล้วมันเหมือนคล้ายๆกับพอฟังปุ๊บ มันมีความเข้าเขาอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรา คือเราจะต้องเหมือนแบบ รับสิ่งดีๆรับสิ่งดีๆรับสิ่งดีๆแล้วพลังงานเหล่านี้บอกเลยว่าดูนะ ไพ่คนโสด คลิปคนโสดขึ้นมาลักษณะนี้ soulmate แล้วมากับ2ถ้วย นี่คือไพ่เดียวกันเลยค่ะ นี่คือไพ่เดียวกัน เพราะฉะนั้นคนโสดคุณต้องมากรี๊ดรับพลังงานคลิปนี้เยอะๆนะ เป็นอีกคลิปหนึ่งที่พลังงานสวยมาก เป็นคลิปหนึ่งที่เป็นพลังงานที่ดีมากนะคะ บอกเลยว่าตรงเนี้ยคนโสดมีรักมาทักทาย มีรักมาเยือนได้นะคะ บอกเลย แล้วก็เป็นพลังงานที่ไม่ธรรมดาด้วยแหละ เพราะไพ่ประกอบอื่นๆ และรวมถึงไพ่ใหญ่ที่ขึ้นตรงเนี้ย2ใบเนี่ย ถือว่าเป็นไพ่ที่สวยมากเลย ถึงแม้ว่าจะมีไพ่ที่เป็นลักษณะของการรอคอย หรือบางคนมีสถานการณ์ของความรักนิ่งๆไปเรื่อยๆ หรือทรงๆ หรือรอคอย แต่ขอให้เชื่อไว้เถอะว่า พลังงานตรงนี้มีคนที่มี soulmate ที่คุณรอพบเจอกันอยู่แน่ๆ หรือบางคนอาจจะเจอกันแล้วก็ได้ แต่ว่าเป็นพลังงานของการที่มันมีสถานการณ์ของบางคู่บางสถานการณ์ที่มันยังเป็นช่วงนิ่งและทรงและรอและชะลอนะคะ ทีนี้ตรงนี้พลังงานตรงนี้ในกองไพ่มี ลักษณะของ6ดาบ มันมี movement อะไรบางที่แบบว่า เดินหน้าไปสู่จุดที่ดี หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ดีที่รออยู่อีกฟากหนึ่งนะของฝั่งนะคะ มันมีอะไรที่ดีตรงนี้ที่คุณอาจจะยังไม่ได้ถึงจุด เขาเรียกว่ายังไม่ได้ถึงฝั่งตรงนั้น แต่มันเป็นสิ่งที่ดีที่รอคุณอยู่นะ ทีนี้ตรงนี้มาดูพลังงานไพ่นี้กันว่า ไพ่ใบนี้มีอะไรบ้างสำหรับ Angel Answer ในคลิปนี้ มีไพ่ใบนี้นะคะ Choose a new direction Choose a new direction คือพลังงานของการที่ว่าความรักตรงเนี้ยคนที่เป็น soulmate ของคนโสดตรงเนี้ยมันจะทำให้เหมือนคล้ายๆกับคุณจะรู้สึกได้เลยว่า นี่คือพลังงานรูปแบบ direction ใหม่ๆของความรัก คุณจะรู้สึกถึงพลังงานอะไรที่มันแบบ fresh หรือพลังงานของความรักที่มันเป็นรูปแบบใหม่ๆ ที่มันรู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิมแน่นอน มันจะเป็นอะไรที่เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นพลังงานบวกมากๆที่อยู่ตรงนี้ ทีนี้ไพ่ตรงนี้ในพลังงานที่เป็นไพ่ Lover Oracle Lover Oracle ก็ยังมาย้ำตรงที่ว่าดูนะคะใบนี้ ดูนะ ใบนี้มันมาย้ำไพ่ลักษณะอะไรรู้ไหมคะ อย่างที่ไข่บอกเลยไพ่มันจะมีพลังงานบางไพ่ที่เป็นไพ่ไม่ว่าจะเป็น Hangman หรือสี่ดาบ หรือเป็นพลังงานของไพ่ของบางคนที่คนโสดตรงนี้รอคอยความรัก รอคอยใครเข้ามา รอคอยความชัดเจน หรือรอคอยจังหวะอะไรก็ตามแต่ที่มัน smooth ที่มันโอเค ที่มันเป็น direct ที่ดีกว่านี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไพ่ต้องการจะมาบอกพลังงาน lover พลังงาน lover oracle ต้องการจะมาย้ำว่าเวลาเท่านั้นที่จะบอกทุกอย่างหรือเฉลยทุกอย่างได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นในเงื่อนของเวลาด้วยเช่นเดียวกันอย่างที่ไข่ชอบบอกหรือให้พลังงานบวกหลายๆคน บางครั้งความรักหลายๆครั้งเนี่ยมันเป็นจังหวะของแต่ละท่านที่ไม่เท่ากัน มันเป็นจังหวะของโชคชะตาและ time frame เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเวลาเท่านั้นจะบอกทุกอย่างกับคุณนะคะ เวลาเท่านั้นจะทำให้พวกคุณได้เจอกัน จังหวะหลาย ๆ อย่างที่เป็นจังหวะที่ลงตัว จะนำพาให้พวกคุณได้มาเจอกัน พลังงานตรงนี้ก็จะมีไพ่พลังงานที่เป็นลักษณะของความรักที่เขาขอให้คุณทำตามเสียงของหัวใจของตัวเอง เมื่อมันมีพลังงานเหล่านี้ที่เกิดขึ้น ที่มีความรักความโรแมนติกกับใคร และมีพลังงานของใครที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันรู้สึกดีจังเลย มันรู้สึกจับต้องได้ มันรู้สึกจริง มันรู้สึกว่าแบบ รู้สึกว่ามันมีบางอย่างลึกๆที่แบบมันมีพลังงานที่เป็นเหมือนคล้ายๆกับคนที่รู้สึกว่ารักหมุนรอบตัวระหว่างกันซึ่งกันและกันน่ะ บอกเลยว่าขอให้คุณแบบโอบกอดพลังงานเหล่านี้ไว้ แล้วก็ทำตามพลังงานความรู้สึกและเสียงหัวใจของตัวเอง ทีนี้ตรงนี้พลังงานตรงนี้นะคะ มีไพ่ที่เป็นเซตสุดท้ายที่ไข่เปิดไว้ให้แล้ว เป็นไพ่ energy ของข้อความ message ซึ่งคลิปที่เปิดเนี่ย มันก็จะเป็นพลังงานที่ไข่จะเน้นพลังงานที่เกี่ยวกับพลังงานที่สะท้อนมาหรือการส่องของพลังงานของ Future Love ของพวกคุณ และเป็นข้อความว่ามันจะมาในแนวทางไหน ซึ่งบอกเลยว่ามันมาในแนวทางเดียวกันหมดเลยตรงที่ว่าไพ่ใบแรกเป็นไพ่ลักษณะนี้ I have your picture saved on my phone มันจะมีพลังงานของการที่ future love ของคุณที่จะเข้ามาตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่พัฒนาความสัมพันธ์กันไปต่อ หรือเป็นพลังงานของคนที่แบบโสดแล้วแบบกิ๊งมากๆเลย รอใครที่แบบเข้ามาแล้วแบบว่าเป็นคู่กันจริงๆ หรือคู่ที่คบกันได้แบบจริงๆเนี่ย คุณและเขาจะมีพลังงานเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นความรักที่หมุนรอบตัวระหว่างกัน ที่รู้สึกดีต่อกันมากๆ แล้วก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับเอาง่ายๆ คนที่เป็นแฟนกัน คนที่คบกัน มันจะมีโมเมนต์แบบตะมุตะมิ หรือโมเมนต์น่ารักน่ารัก ไม่ว่าจะเป็นการตั้งชื่อของกันและกันในโทรศัพท์ หรือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ที่ตั้งในแบบ message ตั้งในไลน์ ตั้งในอะไรก็ได้อะค่ะ ที่มันแบบสามารถตั้งได้ให้รู้สึกว่ามันมีโมเมนต์ที่น่ารักระหว่างกัน แล้วก็เป็นพลังงานของบางคนที่เขาเรียกว่า คนรักเนี่ยจะต้องมีรูปที่ save ไว้ ซึ่งมันบ่งบอกถึงหมายถึงว่า คนคนนี้มีความสำคัญกับเรา เรามีความสำคัญกับเขา เราถึงมีรูปของคนคนนี้ save ไว้ เอาไว้ดู เอาไว้คิดถึง หรือว่า save ไว้เพราะชอบ หรืออะไรก็ตามแต่ได้หมดนะคะ มันมีพลังงานเหล่านี้แฝงอยู่ หลายๆคนตรงนี้จะมีพลังงานแบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็พลังงานตรงนี้ในไพ่ต่อมามีไพ่นี้ด้วย I want to see you ไข่ขอเป็นสื่อกลางที่จะมาบอกตรงนี้ว่า พลังงาน Future Love หรือคนที่จะเข้ามาเป็น soulmate ของพวกคุณตรงนี้ เขาอะไม่ใช่แค่คุณรอเขานะ แต่เขาอะรอเจอคุณเหมือนกัน เพราะอะไร มันมีคนตรงนี้ที่อยากเจอคุณ มันมีคนตรงนี้ที่อยากเจอกัน เหมือนแบบฉันอยากเจอเธอจังเลยอะไรแบบเนี้ย เออ เราอยากเจอเธอนะ อะไรแบบเนี้ย เราอยากเจอกันนะ พลังงานตรงนี้ใบสุดท้ายนะคะ อ่านไปแล้วก็เขินไป มีไพ่ I feel your love around me constantly อย่างที่บอก มันคือพลังงานความรักอยู่ตรงนี้รอบๆตัว ตรงนี้บางคนคุณอาจจะไม่รู้ว่า ใครจะบอกว่า soulmate บางท่านตรงนี้อาจจะเป็นความรักหรือคนรักที่อยู่รอบๆ หรือที่อยู่ในพลังงานที่เรียกว่าบางทีบางคนคุณอาจจะไม่ได้นึกถึงก็ได้ คุณอาจจะไม่ได้นึกถึงก็ได้นะคะ แต่เมื่อมันมีจังหวะของการที่โชคชะตาหมุนกลับมาหรือว่าหมุนเหวี่ยง หรือว่าจัดวางให้มันแบบมีบางอย่างที่คุณสามารถที่จะเหมือนคล้ายๆกับเส้น เขาเรียกว่า คนที่เป็นคู่รักกันเนี่ย มันจะต้องเป็นเหมือนคล้ายๆกับ เส้นขนานที่มาบรรจบกันได้ ที่มันมาแบบว่าเหมือนมาเชื่อมต่อกันได้นะคะ มันจะมีพลังงานแบบนี้แฝงอยู่ ทีนี้ไข่บอกเลยว่าตรงนี้มีพลังงานในคลิปนี้ที่สวยมากๆ และไข่ก็จะบอกเลยว่าคนโสดตรงนี้ มารับพลังงานบวกไปนะ เพราะว่ามีคนตรงนี้ มีคนบางท่านตรงนี้ที่โสดแล้วมีรักมาทักแน่ๆ ทีนี้ก็นะคะ ยังไงก็ตามเอาพลังงานบวกมาให้เยอะมากตรงนี้บอกเลย มีทั้งไพ่พลังงาน soulmate แล้วก็ไพ่พลังงาน2ถ้วย และไพ่ประกอบอื่นๆ รวมถึงไพ่ข้อความที่สวยๆทั้งนั้น ยังไงมารับพลังงานบวกไปเยอะๆ ใครฝากทุกคนติดตาม ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ไข่พยายามมาไล่ตอบคอมเมนต์ แล้วก็พยายามที่จะ มา check up อยู่เรื่อยๆนะคะไข่เห็นหลายๆข้อความนะคะไข่ติดตามตลอดทีนี้ตรงนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยขอบคุณทั้งผู้ติดตามเก่าๆนะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามที่ติดตามใหม่ๆแล้วก็ที่เพิ่งติดตามไม่นานนะคะขอให้คือบางคนตรงนี้คุณสามารถทยอยดูคลิปเก่าๆของไข่ได้นะคะ <laughs> นะเพราะว่าแบบบาง energy บางคนน่ะมันอาจจะไปตรงกับบางคลิปก็ได้นะคะบางคลิปเนี่ยอาจจะไปตรงกับบางของคุณบางช่วงอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับคนเก่าๆนะคะ ใครฝากติดตามด้วยนะคะอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะเพราะว่าไข่ไม่ได้ไปไหนนะโอเคนะคะเดี๋ยวจะมาส่งพลังงานบวกนี้ให้อีกเรื่อยๆเสมอนะคะแล้วก็เดี๋ยวใกล้จะฮาโลวีนแล้วเนาะแล้วก็ใกล้จะเข้าเดือนหน้าแล้วเดี๋ยวจะรีบทำพลังงานที่เป็นของเข้าเดือนหน้านะคะยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะรักษาสุขภาพมากๆด้วยวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ